สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวเรื่องจอ OFA นะครับ OFA เนี่ย วัสดุของจอเนี่ยเป็นจอกระจกนะครับ กระจกคือสามารถทนรอยขีดข่วนได้นะ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมจะทำให้ดู คัตเตอร์นะครับ ครับผมว่าคัตเตอร์ลองกรีดดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ คนถามว่าเอ้ยไม่แรงหรือเปล่าอ่ะดูนะ ไหนเป็นรอยไหม นี่ครับพัสดุเป็นจอกระจกนะครับกันรอยขีดข่วนนะครับของ CAG นะครับ รุ่นใหม่ OFA จอเดียวกับจอ CAG ตัวเก่าแล้วแหละ จอตัวเก่าก็เป็นจอกระจกกันรอยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ใช้จอกระจกเช่นเดียวกับตัวเก่านะครับ นี่นะครับ อีกทีหนึ่งไหม คัตเตอร์ดูนะคัตเตอร์นะ คมจริงๆนะคมนะครับ นี่นะครับนี่นะคมนะ คมนะครับขาดนะกระดาษขาดดูนี่ ยังไงก็ไม่มีรอยครับมันเป็นจอกระจก โอเคนะครับ ก็ใครสนใจจอ OFA ก็ทักมานะครับร้าน Success นะครับวัสดุจอกระจกนะครับกันรอยขีดข่วนขอบคุณมากครับ ไม่มีรอยเลยนะ จำจริงๆ